ตัวเสริมปีกสำหรับเรือนฮอปแม็กรุ่นใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นรหัส เอ็ม สี่ แล้วก็ตามด้วยตัวอักษรอะไรก็ตามนะครับ ตามซีรีส์ที่เขาออกมา วิธีประกอบก็ง่ายๆครับ ใส่แล้วก็เสียบเข้าไปนี่เลย แล้วก็ขันสกรูให้เรียบร้อย ซึ่งจริงๆสกรูเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามตัวนะครับ ก็ไม่ต้องขันอัดนะ เพราะว่าเกลียวเขา เล็กมาก มันจะรูดได้นะครับ แค่นี้ การประกอบก็เรียบร้อย ท่อนอกที่จะใช้ร่วมกับตัวปีกเสริมเรือนฮอปได้เนี่ย จะต้องสามารถแหย่น็อตขนาดสามมิลเข้าไปที่ร่องปีกได้พอดีนะครับ เวลาใช้งานจริงเขาจะอยู่ในท่านี้ จะล็อกการขยับขึ้นลง การหมุน แล้วก็ การขยับซ้ายขวาในแนวนี้ เป็นการอัปเดตใหม่เวอร์ชันล่าสุดของตัวปีกประคองเรือนฮอปของผมเอง